ปัญหาขมับตอบขมับลึกเกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุก็มีหลายสาเหตุครับ สาเหตุแรกที่พบได้บ่อยๆ ก็คือเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ครับ เพราะว่าโครงสร้างกะโหลกศีรษะของแต่ละบุคคลเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็มีโหนกแก้มสูงก็ทำให้ขมับยุบเยอะครับ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อบริเวณด้านในเนี่ยของขมับนั้นเนี่ยอาจจะฝ่อหรือว่าเล็กกว่าปกติ ก็ทำให้ดูเป็นหลุมลึกลงไปได้ครับ สาเหตุข้อที่ 2 ก็คือเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยกระดูกเนื้อเยื่อหรือชั้นไขมันต่างๆ บริเวณนั้นเนี่ยก็จะมีการยุบลงฝ่อลงได้นะครับทำให้เกิดรอยบุ๋มลงไปนะครับ อันที่3เนี่ยเกิดจากการจัดฟันนะครับ ซึ่งเราพบได้บ่อยๆครับว่าสมัยนี้เนี่ยนิยมดัดฟันกันเนี่ยดัดไปสักพักนึงเนี่ยขมับจะเริ่มตอบให้เราเห็นนะครับข้อที่4เนี่ยก็คือสำหรับคนที่ออกกำลังกายหรือว่าลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วก็ตาม หรือว่าก็คือผอมลงมากๆเนี่ยแหละครับก็อาจจะทำให้มีขมับตอบได้มากนะครับสำหรับข้อสุดท้ายนะครับก็สำหรับคนที่มีอาการป่วยรุนแรง หรือว่าป่วยเรื้อรังบางอย่างนะครับก็อาจจะทำให้ขมับนั้นตอบลงได้อย่างเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่าโรคบางโรคเนี่ยก็ทำให้น้ำหนักลดด้วย รวมไปถึงทานข้าวไม่ค่อยได้ด้วย ขนาดกล้ามเนื้อก็จะฝ่อลีบลงไป